ส่วนข้า คือ Coin News Moon Dogecoin นะครับ อาจจะเจอปัญหาหลุด top สิบ ของกระดาน Coin Market Cap ในปีหน้าเลยก็ได้ ฉะนั้นข่าวในวันนี้นะครับ เราไปติดตามด้วยกันว่า Dogecoin จะเป็นอย่างไรต่อ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามาประเด็นถึงเรื่องของ การที่อีลอน มัสก์พยายามบิวเหรียญ Dogecoin อย่าง มากเลย เนื่องจากว่าการทำธุรกรรมที่ลดลงนะครับ และก็เรื่องของราคา Dogecoin ที่ตกต่ำนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะไปสรุปด้วยกันนะครับ ว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไง ถ้าเกิดท่านติดดอยอยู่ นะ ผมก็แนะนำนะครับ อย่าโกรธกัน แต่ผมแนะนำ ที่ดีนะครับ แต่ใครไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ผมแนะนำเลยว่า ลองดูนะครับ ว่ารับฟังดู โอเค อีลอน มัสก์วันนี้นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ทวิต เป็นรูปน้องหมา นะครับ กับหัวฟักทองเนาะ และการ โพสต์ในวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ เขาก็พยายามที่จะทำให้ เทรนกระแสของ Dogecoin เนี่ยยังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ นะครับ โดยหมาไอ้รูปหมาที่โพสต์เนี่ยน่าจะเป็นรูปของ Floki นะครับ Floki Inu นะ หมาอ่ารูปของหมานะครับ ที่ชื่อว่าโฟกี้เพราะว่า แกมีหมานะครับ ที่มีสายพันธุ์ Shiba Inu เนี่ยที่ชื่อว่าโฟกี้ นะครับ อย่าลืมนะว่าโฟกี้นะ ตอนนี้เป็นเหรียญไปแล้วนะครับ ชื่อ Floki Inu ตั้ง นะครับ มาเกาะกระแสอีลอน มัสก์เลยเป็นเหรียญมีมนะครับ ในช่วงต้นเดือนกันยายนน่ะมีการโพสต์นะ Floki Inu ประมาณวันที่สามกันยายนนะครับ ต้นเดือนแล้วนะครับ ก็มีการโฟอ่าโพสต์รูปหมาตัวเองที่ชื่อโฟกี้ทำให้ Floki Inu มีการโตขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บน Binance Smart Chain นั่นเองนะครับ เป็นรูป สุนัขนะครับ เป็นรูปของเขานะครับ ที่เป็นหมา Shiba Inu นั่นเองนะ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยพยายามที่จะโพสต์รูปต่างๆมากขึ้น เนื่องจากสาเหตุที่ผมเล่าไปตั้งแต่คลิปที่แล้วคือโรบินฮูดเนี่ยตอนนี้เจอปัญหาหนักมากๆนะครับ ในเรื่องของกลตเนี่ยกำลังสั่ง เป็นคดีความกันอยู่ในเรื่องของการปั่นหุ้นมีมพวก GameStop ซึ่งอีลอน มัสก์น่าจะมีส่วนเบื้องหลังตรงนี้ด้วย และเขากลัวด้วยนะครับว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไร เหรียญ Shiba Inu หรือเหรียญ Dogecoin จะเหลือราคาเท่าไหร่ น่าเป็นห่วง นะครับ แล้วตอนนี้ Shiba Inu เนี่ยอาจจะ list บนกระดานเทรดของโรบินฮูดตรงนี้ผมห่วงมากๆ และเรื่องของ Floki นะครับเขาก็มีการโพสต์ภาพของ Floki เอาไว้นะครับเป็นรูปฟักทองนะครับแล้วก็พยายามที่จะบิวเหรียญ Dogecoin อีกครั้งหนึ่งนะครับและ Dogecoin ตอนนี้ เขาก็มีการบิวกันตลอดเลยนะครับเราจะเห็นในช่วงต้นเดือนตุลาคมพยายามบิวตั้งแต่หลังจากข่าวของโรบินฮูดนั่นเอง เหตุเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับและสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้ดีเลย แม้แต่งานของ อ่าอีเวนต์วันที่สิบเจ็ด สิบเอ็ดกันยายน ต้องเลื่อนออกไปนะครับแล้วราคาของ Dogecoin ตอนนี้ อยู่บนสุญญากาศเลยนะครับ ทางบิลลี่มาคัสก็ออกมาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับว่าเขาเนี่ยจะแก้ไข Dogecoin โดยสองวิธีนะครับคือการที่จะทำให้มีการเชื่อมกับ Ethereum แล้วก็เรื่องของ เอ็น เอฟ ที ที่กำลังจะเกิดขึ้น ครับ ก็เรื่องนี้ Dogecoin ก็น่าเป็นห่วงนะครับใครคิดว่า Dogecoin น่าเป็นห่วงบ้างนะครับกดสามนะครับหรือไม่น่าเป็นห่วงเลยกดสี่ นะครับ โอเค ในวันนี้นะเราจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหากันผมว่าเรื่องวิกฤตของราคาของ Dogecoin ที่ อยู่บนดอยเนี่ยครับเราจะเห็นในช่วงต้นเดือนตุลาคมพยายามบิวตั้งแต่หลังจากข่าวของโรบินฮูดนั่นเอง เหตุเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับและสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้ดีเลย แม้แต่งานของ อ่าอีเวนต์วันที่สิบเจ็ด สิบเอ็ดกันยายน ต้องเลื่อนออกไปนะครับแล้วราคาของ Dogecoin ตอนนี้ อยู่บนสุญญากาศเลยนะครับ ทางบิลลี่มาคัสก็ออกมาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับว่าเขาเนี่ยจะแก้ไข Dogecoin โดยสองวิธีนะครับคือการที่จะทำให้มีการเชื่อมกับ Ethereum แล้วก็เรื่องของ เอ็น เอฟ ที ที่กำลังจะเกิดขึ้น ครับ ก็เรื่องนี้ Dogecoin ก็น่าเป็นห่วงนะครับใครคิดว่า Dogecoin น่าเป็นห่วงบ้างนะครับกดสามนะครับหรือไม่น่าเป็นห่วงเลยกดสี่ นะครับ โอเค ในวันนี้นะเราจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหากันผมว่าเรื่องวิกฤตของราคาของ Dogecoin ที่ อยู่บนดอยเนี่ย มันนาน สำหรับท่านผู้ชมมากมากแล้ว ใครที่ดอยตั้งแต่เดือนพฤษภาผมแนะนำอย่างหนึ่งคือ ถ้าไม่โกรธกันนะ ผมแนะนำว่าขายก่อน นะครับแต่ถ้าเกิดใครถือไหว ถือไป มีเงินเยอะถือไปเลยนะครับแต่ผมว่าราคา Dogecoin กว่าจะดีดกลับมาอีกทีเนี่ย น่าจะเป็นปีหน้านะครับต้องมีวิธีสักวิธีแหละ ที่ Dogecoin จะพุ่ง ลองวัดใจกัน แต่ส่วนตัวผมอะ ผมติดดอยอยู่ที่ราคาหนึ่งนะ ประมาณ สิบสอง บาทนะครับ ผมขายทิ้งเลย เราก็กลับไปเล่นเหรียญ Shiba Inu แทน อันนี้ผมแนะนำอย่าโกรธกันนะนะครับ แฟนเหรียญ Dogecoin ผมก็อยากที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้นะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะครับ แต่ใครไม่มีปัญหา ยินดีนะครับ เหรียญ Dogecoin เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อนาคตไกลนะครับ ยังมีลูกเล่นอะไรให้เล่นอีกเยอะเลย เห็นไหมบิลลี่มาคัสก็ออกมานะครับ บิวเหรียญ Dogecoin อยากให้เหรียญ Dogecoin เนี่ยสามารถไปด้วยกัน คือมีการทำ ใน Ethereum แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นั่นเอง ฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมเสนอข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ ก็ต้องการให้ท่านผู้ชมเนี่ย รับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วราคาเหรียญ Dogecoin ที่มันตกต่ำอยู่ตอนนี้ อาจจะหลุด top สิบ ของ Coin Market Cap อีกไม่นานนะครับ น่าจะมีการหลุดนั่นแหละ เหรียญอื่นน่าจะแซงขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องดูต่อไปในอนาคต แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และกด Subscribe นะครับ เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม สามารถคอมเมนต์มาได้เพิ่มเติมนะครับ และ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้าไปคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับ ทักเข้ามาในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ แล้วก็มีกลุ่ม Signal นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา ก็แนะนำให้เข้ามานะครับ เพื่อจะทำการ เข้าไปนะครับ ดูราคาการซื้อขายรายวัน ไม่ว่าตลาด spot ตลาด future การซื้อขายรายวันนะครับ และสุดท้ายนี้เรามีกลุ่ม Dogecoin นะครับ เป็นกลุ่ม Line ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ อย่าลืมทักในเพจมา และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ก็ ผมหวังว่า Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อยากจะซื้อเครื่องขุด Bitcoin ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้